ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะจ๊ะ มับ มับ มับมับมับ อืม เตอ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  เตอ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 อุ้ยปากเลอะอะไรเอ่ยปากเลอะอะไรเอ่ยบลู เสร็จแล้ว อืมยังร้อนอยู่ ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ลองไม่ลอง จุ๊บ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  อืม ก็เสร็จแล้ว หยุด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 โนราเดี๋ยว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 น้ำเข้าหูลูก โอเคเสร็จแล้ว ไปเช็ดผมก่อนเนาะ ไป ยุ่ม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  <laughs> ผมเยอะเยอะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอเค ไปอาบน้ำต่อ ว่าสบายใช่ไหมสบายไหม เก่งมากเลยลูกคนนี้ไม่ร้องเลยแฮะใช่ไหมนี่ไม่ร้องเลย ดูไข่นะ ดูไข่มันเก่งขนาดนี้ฮะ ล้างจูปี้ล้างจูปี้ ล้างหลัง ภาพหลัง มันออกมา โอ้ my god ท่านี้กลัวมาก โอเค เก่งมาก โอเคปะเสร็จแล้ว ว้ายปัก ปุ๊บ เช็ดตัวเช็ดตัวเช็ดตัวก่อนลูก มัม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  เช็ดจุกุแร้จุกุแร้ แมวลูกแมวอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง ไม่ชะอึกอะชะอึกแล้วอ่ะลูก ไหนลูกเช็ดหูก่อน เสร็จแล้ว อืม น่ารัก น่ารักที่สุดเลย อาบน้ำสะอาดสุดๆ ไหน <laughs> นั่นน่ะ